สวัสดีค่ะและทุกคนก็อยู่ในช่องดูยังอ่ะ
สวัสดีครับ ดูยังอ่ะ
อุ้ยฉันใส่สีเขียวมา
สำลัก งง
แต่ว่ามันเป็นนกยูงแดงเนาะ แต่จริงสีเขียว
นกยูงมีสีแดงด้วยเหรอ
เออ อ่ะ เข้าเรื่องเลยเธอ
เออ มันเป็นอะไร มันเป็นรวมตัว มันเป็นหลายคน มันมีหลาย แขนง มันมีคณะด้วย อันนี้อะไร
ฉันไม่เอาไปเอาเป็นนกยูงให้ไง
ไม่เหมือน เหมือนยุง <laughs> เหมือนยุงอย่างเดียว
บังเอิญบังเอิญอยู่ดีก็มาขึ้นหน้าฟีดเราแล้วก็โต๊ะกระจาย
เออ อะไรมันสีแดงกำกล่ำ
อ่าอะไรมันแดงแดงมันแดงเถือกขนาดนี้แล้วพอไปเห็นนักแสดงนำโอ้โห
เออ มันหลุดรอดไปได้ยังไง ทำไมไม่มีข่าวมีข่าวอะไรเลยเนี่ย
ใช่ ตัวใหญ่ตัวโตขนาดนี้อืม
เอ อ อ่ะ เป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจาก นกยูงแดง ไม่อ่านภาษาอังกฤษ
Red Peafowl
อุ๊ย
Peafowl
<laughs> มึงอย่าย้ำดิ มึงก็แบบ เออ
ไม่แบบ
เออ ย้ำผิด
<laughs> อุ้ยเราเห็นนักแสดงนำเราก็รู้สึกว่าอุ้ย เขาเกิดการรวมตระกูลอะไรกันขึ้นหรือเปล่า
ใช่ เป็นมาเฟียมาอะไรด้วยแหละ จะบอกอย่างนี้
เฮ้ยใช่ปะ
แล้วนักแสดงหลายๆคนก็คือเรารู้จัก
อ่ะ
เออ แบบว่าเห็นหน้าค่าตากันมาเยอะ
ถูกต้อง
แล้วเขาเอามารวมๆกันเนี้ย มันก็เลยแบบ แกน่าดูอ่ะ
อืมน่าจะหลายสาขาแบ่งเป็นแบบ part part ไปหรือเปล่าโอ้ยแต่ก็น่าสนใจนะแต่ขอโทษที่เราก็ไม่รู้รายละเอียดอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปดู
อ่า อืม ใช่ เออ ไปดูกันเลยครับกับ นกยูงแดง
ฮานามิอุ๊ยหายไปนานเหมือนกัน อุ้ยเออของจริง
โอ้
อ่วม
โอ้ยเต้านก กระตั้ว
แก้มมาคอ
กระตั้ว มันพูด
เอ้ยดูหน้า อือหือ
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ
อุ้ย
เอ้ย
ลู่อี้เผิง หรือจะให้เราเรียกว่า สารวัตรลู่ดี
อุ้ยจับได้
คุณต้องการอะไร คุณสะกดคำว่า หงคงช่วยได้ไหม
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย
นกยูงแดง เป็นหนึ่งในห้าแก๊งมาเฟียที่น่ากลัวที่สุดในเฟยฉี คุณแน่ใจเหรอว่าลูกอีเผิงจะทำสำเร็จ
สารวัตรลู่เป็นคนมีไหวพริบ วิชาการต่อสู้ก็ไม่แพ้ใคร
อุ้ยเขาโดนจับได้ยังไงล่ะเก่งขนาดเนี้ย
และที่สำคัญ เขาคือคนเดียว ที่เคยรอดจากนกยูงแดงมาได้ครับ
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ท่านรองครับ ผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีก
น่าเสียดายนะ งั้นเราคงไม่มีทางปิดคดีเมี่ยวเซียวตงได้
คราวนี้คิดไว้หรือยัง
อุ้ย
ถ้าจับเราได้ จะตั้งข้อหาอะไร
รักซุป อุ้ย อุ้ยเก่ง
ดูเหมือนเขาไม่สู้มาก
จบ
โอ้ย
เราชอบหงฟูชุยที่ขาคุณที่สุด
คุณจะทำอะไร
คุณรู้ได้ยังไง ว่าเขาจะไปที่นั่น
คุณพูดเหมือนผมเป็นผู้ต้องหาของคุณเลยนะครับ
ดูเหมือนคุณเว่ยเนี่ย จะรู้จักนกยูงแดงดีนะครับ คุณมีความสัมพันธ์อะไรกับเขากันแน่
ถ้าคุณหมายถึงความสัมพันธ์ แบบนั้นแล้วก็ ไปถามสารวัตรลู่เพื่อนคุณจะดีกว่า
อ่ะ ยาที่มึงขอ
ขอบคุณมากเพื่อน
นี่มึงเอายานี่ไปทำอะไร
อุ้ยเต้า
มึงจะลองปะล่ะ
เฮ้ย
ลอง
ไม่ ของกูอ่ะ จำเป็นต้องใช้อยู่เว้ย
งั้นเดี๋ยวกูไปแล้ว
เดี๋ยว ตำรวจกับมาเฟีย มันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
เรื่องที่ผ่านไปแล้วอ่ะ คิดถึงมัน มันก็แก้ไขมันไม่ได้หรอกนะ อาซานคงเข้าใจผิด เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว
นกยูงแดงของคุณก็สวยดีนี่ ทำไมถึงไม่อยากให้ใครเห็นนะ
เพราะเรากลัวคนมอง จะหลงรักมันแทนเรา
สุดท้ายนกยูง ก็เป็นได้แค่เหยื่อของเหยี่ยววันนั้นครับ
คืนนี้ฝนตกหนักมาก ผมกลับไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพี่แม่ จบ
สวัสดีครับท่านอธิบดี
สารวัตรลู่นี่ร้ายเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เรื่องอะไรล่ะครับท่าน
เข้ามาไม่ถึงนาที ลูกสาวผมก็เขินจนหน้าแดงไปแล้ว
แต่ไหนแต่ไร
อุ้ย
พวกเราไม่เคยมาก้าวก่ายกัน แต่เราทะเลาะกันเพราะแค่คนคนเดียวจริงเหรอ
เราหน้าเหมาะมาก
มาแต่ สงสัยพี่ถงไปซื้อ
เอ้ยอันนี้ก็เหมาะ
ผมไม่เคยมีความรัก เสียดายนะ พี่เมียวหายตัวไปซะก่อน แต่ตอนนี้ คงต้องถามพี่หงคงช่วยแล้วล่ะ
หัวหงพูดถูกละ ขออภัยที่มาสาย
อุ้ย ไอเฮีย มูดดีนะทำเป็นเล่น อ่า อุ้ย อุ้ย กินหัวนกยูงทำไม
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของคุณใช่ปะ คุณพูดมาดิ ถ้ามึงไม่ได้ทำอ่ะมึงก็พูดออกมา ทำไมมึงไม่พูดอ่ะ
อุ้ย
เสี่ยวหยุน เสี่ยวหยุน
สวัสดี ลูกอีเพิง
แกเป็นใคร
ถ้าอยากรู้ ก็หันมาดูเอง
โอ้
เขาอยู่ไหน
คุณกล้ามากับผมหรือเปล่าล่ะ
คงช่วย ผมไม่เข้าใจ อันไหนคือตัวตนจริงๆของคุณกันแน่ เพิงเพิง บางที สิ่งที่รับได้ยากที่สุดในโลกนี้ ก็คือความจริงนี่แหละ
ก็เป็น feel แก๊งมาเฟีย
อืม
อันนี้อาจจะเป็นตอนของเจ้าตัวเนี้ย
อ่าคู่นั้นคู่นกยูงแดงคู่หลักใช่ไหม
ใช่ เออ เพราะว่า อีพีพีอีกหลายคนอะไม่แน่ใจ
อือหือ
ว่าจะมีโปรเจกต์ออกไปไหม
story ของตัวเองหรือเปล่า
เพราะว่าก็หลายเบอร์ก็ใหญ่อยู่
อือหือ
อืมได้
ฉันแค่รู้สึกว่ามันน่าดู production ดีอ่ะตัวนักแสดงก็คัดมาดี
อืม
เออการถ่ายทำบทนู่นนี่นั่นก็น่าสนใจอยากดูแต่รู้สึกว่า teaser ที่ออกมา มันยังไม่ค่อยซื้อใจเท่าไหร่ที่แบบ
อ่า ไอ้นี่ไปเนาะ
ไม่รู้แก่นนะ
อ่า ก็รู้แค่ว่าเขาเป็นตำรวจ
เออรู้ว่าตำรวจ
กับเป็นแก๊งมาเฟีย
เออจะสืบหาความจริงอยากรู้แบบ
คอนฟ lict
อีกนิดนึงอะว่าแบบ
อ่ะแบบว่าน้องสาวของใคร
เออ
หายไป
ถูกต้อง
และสงสัยว่าที่เนี้ยเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออคือมันดีนะแต่แค่พอพอที่เขาแชร์มาเอ้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นแค่
เออ
pilot มันยังไม่
ใช่ก็อาจจะ
ยังไม่สามารถซื้อใจฉันได้อะโอ้ยดูเป็นใคร
อืม ไม่ผิดไม่ผิดเราเป็นนักวิจารณ์
เออ
อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยวเราต้องมารอดูตัว teaser ของจริงหรือเปล่าว่าจะสามารถซื้อ
เออ อันนี้ไม่แน่ใจ
ใจเราได้ไหม
ใช
เพราะว่าเราบอกแหละว่าเรามีข้อจำกัด
่ ในการทำอูืมแต่เนี่ยก็ขอให้
ในการด อืม
Pilot ตัวเนี้ย ให้ลูกค้าที่จะลงมาลงเนี่ย
อะ
ซื้อ
อ๋
เขาเอาไปขายสปอนเนี่ย
อ ไม่ได้ขายเรา
ไม่ได้ขายเรา
อ๋อขอโทษทีค่ะ
เออเดี๋ยวเขาไปหาเงินก่อน
โอเค
เดี๋ยวมาทำใหม่
สปอนคะขอให้ได้เยอะๆ ขอให้ได้ดีๆ ขอให้ได้ปังๆ เพราะว่าเราดูแล้วเนี่ย แค่ตัว pilot อะยังทำดีขนาดเนี้ย
เนาะลงทุนมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วเสื้อผ้าดีด้วยนะเสื้อผ้าฉากเฉิกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ถ้าแบบว่า
ซีจีไฟนกบินนะเห็นไหมล่ะ
ถูกต้อง มันจะมีมาเฟียอีกสักเรื่องจะเป็นอะไรไป
เออนะอ่ะก็รอติดตามนะกับนกยูงแดงนะเส้นเรื่องจะเป็นยังไงก็เป็นมาเฟีย
เออ
อุ๊ยอะไรอะมาบ่อยจังยุง
หรือว่าเป็นที่แฟนๆเรียกร้องหรือเปล่าคำว่ามาเฟียมาเฟีย ฉันก็อ่านที่แบบ inter fan เอาล่ะทุกคนลองมาดูกันดีกว่า ว่าทุกคนลองมาฉีดเราก่อนก่อนที่ teaser จะมาดีกว่า
อืม
ว่าพี่คะต้องทำเลยนะเรื่องเนี้ยมันดีมันเด่ยังไงจุดเด่นไฮไลท์หรือว่ามันคืออะไรที่พี่จะต้องดู
ใช่ อืม
นะสิ่งนี้เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคือแบบ นิยายมาก่อนหรือเปล่าแต่มันดูทรงเหมือนเป็นนิยายนะ
ใช่มาเฟีย versus ตำรวจ
ใช่ มันก็มีอยู่ในมังงะ ฉันก็ชอบอ่านอยู่เออ
อ๋อเหรอ
ทรงนี้
เออ
อ่า โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ฝากทุกคน คอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ
สวัสดีเวลาจ้า มันเหมือนนกยุงหรือยัง ฮะมันมีท่าไหนที่นกยุงจะทำแบบนี้ได้อะ
ก็ลองดูลำแพน
ฮะ
ลำแพนไง
อันนี้มีแต่จิ้งจก ที่เกาะกับผนังทำงี้
เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่ามีคนแบบมาขายซีรีส์เรื่องนี้ให้เราอะเอาอันนี้พูดจริงเลยนะ เกินหนึ่งร้อยคอมเมนต์ เกินหนึ่งพันไลค์
อุ้ยหนึ่งพันไลค์เลยเหรอ
เออ อี พี แรกฉันจะใส่ชุดนกยูงมานั่ง react
อุ้ย ลำแพนเลยเหรอ <laughs> มึงอย่ารับปากไปพ่อยนะ เดี๋ยวมึงต้องไปลำบากหาชุดนกยุงมานะ
ระเบียบวาทศิลป์ช่วยฉันได้
เออ ขนไก่ขนกานะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเรามาวัดใจกันเลยว่ามันจะซื้อใจกันได้ขนาดนี้เปืล่าอ่ะหนึ่งร้อยคอมเมนต์กับหนึ่งพันไลค์
อ ม
นี่ มันน่า อ่ะโอเค
อ่ะไปละ มันจบแล้วไง
อ๋อ subscribe แล้ว
จบแล้ว
ลืมไปเลย